สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อสิบถึงสิบเอ็ดนะคะ นางเป็นทุกข์ร้อนใจมาก อธิษฐานต่อพระเจ้า และร้องไห้คร่ำครวญ นางก็บนไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา ถ้าพระองค์จะทอดพระเนตรความทุกข์ใจของผู้รับใช้ของพระองค์จริงๆ และยังระลึกถึงข้าพระองค์ และยังไม่ลืมผู้รับใช้ของพระองค์แต่จะทรงประทานบุตรชายแก่ผู้รับใช้ของพระองค์สักคนหนึ่ง แล้วข้าพระองค์จะถวายเขาไว้แด่พระเจ้าตลอดชีวิตของเขา และมีดโกนจะไม่แตะต้องศีรษะของเขาเลย เราสังเกตคำที่นางฮันนาใช้เรียกแทนตัวเองว่าผู้รับใช้หรือไม่ มีคริสเตียนหลายคนสงสัยว่าใครคือคนที่ถูกจัดเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ศิษยาภิบาล ธรรมกิจหรือที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้ยืนยันชัดเจนว่าเราทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงที่เชื่อและติดตามพระเยซูทำตามคำสอนของพระองค์ล้วนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าได้ทุกคน ในกรณีนี้นางฮันนาเรียกตนเองว่าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เต็มปากเต็มคำ ทั้งที่นางไม่ได้ประจำการที่คริสตจักรหรือพระวิหารของพระเจ้าแต่อย่างใดสิ่งที่นางกระทำในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าคือเดินทางมาถวายบูชา อธิษฐานคร่ำครวญกับพระเจ้า และความตั้งใจทำการดีในการที่จะถวายสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่นางด้วยพระเมตตานั้น คืนกลับแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คงเทียบได้กับทศาง แต่ที่นางตั้งใจถวายบุตรที่พระเจ้าจะทรงโปรดประทานให้นั้นคงมากกว่าทศางมากมายนักกิจกรรมที่เราเห็นในชีวิตของนางเรายอมรับและนับได้แล้วว่านางฮันนาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าใช่หรือไม่ ชีวิตของพวกเราก็เช่นกัน เราประกาศตนว่าเราจะเป็นคริสเตียนติดตามพระเยซู แล้วเราได้แสดงตนอย่างไรว่าเราพร้อมเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เช่นที่นางฮันนากระทำหรือยัง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่ตั้งใจกระทำตนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อและถวายการรับใช้แด่พระองค์ไปตลอดชีวิต ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่ยังลังเลให้ความสามารถ ให้สามารถกระทำตามคำสอนของพระเจ้า จนสามารถยอมรับและเรียกตนเองได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน